แรก
เวลาทำได้สูสีกันหน่อยก็จะไม่ผมไม่ต่อแพงกันนี่ชนะยากอีก
พีเคพียิมครับ
ไฟเราซ้อมมา
ซ้อมบ้างหยุดบ้างครับ
ก็ซ้อมบ้างหยุดบ้าง จริงๆเรามีต่อยอยู่วันที่
สิบหกครับ
สิบหก แล้วเขาเลื่อนมาวันที่
ยี่สิบหกเนี่ยครับ
มาวันนี้เลย
ครับ
แล้วเราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่ครับ
อยู่ที่ค่ายอะไร
ใช่ศักดิ์ชัยโชตินะครับ
อ่าอยู่ที่ลาดกระบัง
ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมมั้ง
ก็มีบางค้าแล้วก็แสนเชิง
ก็พวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกัน
ซุปเปอร์แชมป์นั่นเลยครับ
แล้วไฟที่เราซ้อมทั้งหมดกี่วันที่จะมาถึงวันเนี้ย ประมาณกี่วันได้
ไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ
ไม่ถึงอาทิตย์แต่ก็
รู้รู้ตัวเมื่อวานครับ
อ๋อ ก็เลยก็ซ้อมปกติอยู่แล้วนะ จริงๆเรามีต่อยสิบหกก็เลยก็เลยก็ยกมาวันนี้เลย
ครับ
อืม ตอนนี้เราอายุ
สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับ ชัยชูโชค ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ใช่ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
และได้ดูไหมเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ดูด้วย แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ดูเวทีเลยครับ
อ่าก็เดี๋ยวก็กลับไปดูได้ว่าเขาเป็นมวยแบบไหนเนาะ แล้วเดี๋ยวก็ต่อยไปตามสไตล์ก่อน
ครับ
แล้วค่อยแก้ไขอาวุธเอา
ครับ
ล่าสุดเราต่อยที่ไหนมา
ที่สงขลาครับ
ที่สงขลานั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างครับ
ต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่วันนี้มาต่อยร้อยสิบสามเลยนะ
ครับ
ที่นู่นชนะหรือแพ้มา
ชนะครับ
ชนะด้วย แล้ววันนี้มาต่อยร้อยสิบสามจริงๆเราต้องต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเจอเขาวันที่สิบหก
ร้อยห้าครับ
ร้อยร้อยห้าพอดีโยกมาก็เลยปรับเป็นร้อยสิบสามเลย
ครับ
แล้วเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
เกินอยู่อีกปอนด์หนึ่งครับตอนนี้
เกิน ทีแรกมาเกินอยู่เท่าไหร่
สองปอนด์ครับ
สองปอนด์นี่เหลืออีกปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยววิ่งเอายืดเส้นยืดสายเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ เต็มร้อยยัง
ยังครับ
แปดสิบได้
ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
พร้อมครับ
ไฟท์เราได้คุมมาไหมหรือปล่อยมาเลย
ปล่อยมาครับ
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
สามสิบสี่สิบนะครับ
เราคนจังหวัด
สงขลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ฝากพี่น้องชาวสงขลาติดตามผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกด้วยจริงๆเรามีต่อยวันที่สิบหก
ครับ ครับ
และ
เลยครับ ผมชัยยุโชคสอเสนลาครับ
วันนี้เจอกับเทวฤทธิ์นะ
ครับ
ไม่เคยชกแน่นอน
ไม่ครับ
อ่าวันนี้พิกัดอะไรร้อยสิบสาม
ใช่ครับ
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อย
ผ่านแล้วครับ
ซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมที่ใต้ครับที่สงขลาครับ
สงขลาค่ายอะไร
สอแสนรัก
สอแสนรักนะเป็นไงซ้อมมากี่วันนะ
ก็ประมาณอาทิตย์กว่าครับ
อาทิตย์กว่า
เพราะมีรายการกับน้องเขาอยู่แล้ว
อ๋อก็เลยรถมาก่อน
แต่ว่าใช่แต่ว่าเขาเลื่อนเลื่อนมา
นะ อ่าเราเป็นมวยสไตล์ไง
ไม่เข้าครับ
มวยเข่าเห็นคู่ต่อสู้เขาไหม
ก็เคยเห็นแล้วเขาเคยชนะรุ่นน้องมาป้อมป้อมแป๊ะนะ
อ่าเป็นไงเขาสูงไหมเมื่อเช้าถ่ายรูป
ก็
ยาว
ยัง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 
ยังไม่ถ่ายดีเหรอ
ผมถ่ายแล้วครับ แต่ว่าน้องก็ยังไม่ถ่ายเลยครับเขาไป
เขาน่าจะเขาน่าจะสูงกว่าเราหน่อยนะ
ใช่ครับนิดนะ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบได้ครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยครับ
ก็ห้าสิบโลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อ่ายี่สิบสี่ครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไง
ก็ไปชนะน็อกที่ไอ้เกาะสมุยครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้นสองไฟต์เป็นไง
ก็แพ้ที่รายการพิทักษ์ธรรมที่สงขลายอดมณี แล้วก็ดอนเมืองชนะน็อกไอเอฟวันครับ
เออ แล้วที่นี่มากี่ครั้งแล้ว
ก็ สามครั้งแล้วสี่สี่สี่ครั้งนี้ครับ
สามครั้งแล้วนะ สี่ครั้งนะโอเคนะชินสนามแล้วนะ
ใช่
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับก็ อ่าพี่น้องเจ้าของก็รอนตำบลก็ปามอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับจะเอาชัยชนะไปให้ได้ครับ
โอเคก็โชคดีน้องชาย
ครับ
อ่า